อ้าววันนี้มาพบกับข้อที่สี่แล้วนะครับ อี พี ที่สี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแปลงเลขฐานแปดเป็นฐานสองนะครับ รอบนี้ อ่าข้อแรกอ่าเราจะเริ่มแล้วนะครับ ก็คือเราจะเขียนคำว่าซอก่อนนะครับ ก็คือวิธีทำนะครับ อืม อันนี้ นี่นะครับ ที่จำได้ไหมครับ ข้อเมื่อกี้ที่ผมว่าถ้ามากกว่าหาเลขที่น้อยกว่าก็คือใช้วิธีหารสั้นนั่นเองครับ ก็คือตั้งเลยครับ ตั้งเลขตรงนี้เลยครับนี่หนึ่งสามสี่หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสองแปดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ จุดสองแปดนะครับอ่ะต่อไปเราทำเครื่องหมายหารสั้นนะครับหารสั้นหารด้วยอะไรครับ หารด้วยสองครับ ก็คือนี่เขียนตรงนี้ วิธีการคำนวณนะ วิธีหา ผมจะหาเลขตัวนี้ก่อนอีกนอกนั้นก็คือผมคำนวณไว้แล้วว่าได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ คือจะคือโจทย์เราก็จะพาไปเร็วขึ้น จะได้ไม่ต้องแบบเออไปช้าไปจุดที่อื่นอะไรแบบนี้ เอาจุดคือจะสอนวิธีหาอันแรกก่อนก็คืออันต่อไปให้นักเรียนหรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนอ่ะให้หาเองนะครับ เพื่อจะได้ฝึกสร้างแล้วก็ฝึกคิดการคำนวณนะครับต่อไปเขียนนะครับก็คืออ่านดูนะครับ เราจะเขียนว่าหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสองแปดนะครับหารยาวนะครับต้องสูตรเดิมเลยสองหารหนึ่งได้ไหมครับ ถ้าหารก็คือหารไม่ได้เพราะว่าเลขในน้อยกว่าเลขข้างนอกนะครับ ก็คือเราต้องควบคู่เลยนะครับสองอะไรได้สิบสามนะครับสองอะไรได้สิบสามสองหกสองหกเป็นเท่าไหร่สองหกสิบสองนะครับสองหกสองสิบสองนี่แหละครับเออสิบสองลบกันเป็นเท่าไหร่ครับลบกันเหลือหนึ่งนะครับอ่าสองหารหนึ่งได้ไหมครับหารไม่ได้ใช่ไหมครับเราทำอะไรไงต่อเราก็ชักสี่ลงมานะครับสองอะไรได้สิบสี่นะครับดูครับดูดีๆสองอะไรได้สี่ อ่าเจ็ดสองสิบสี่นะครับเจ็ดสองสิบสี่ อ่าเจ็ดสองสิบสี่ อ่าเติมจุดข้างบนนะครับ อ่าดูชักสองลงมานะครับอ่าสอง สองอะไรได้สองอ่ะสองหนึ่งไงครับสองหนึ่งเป็นสองลบกันเหลือเหลืออะไรครับเหลือศูนย์ใช่ไหมทำไงต่อชักแปดลงมาครับชักแปดลงมาข้างล่าง สองอะไรได้แปด สองสี่ครับสองสี่ นะครับ อ่า สองอะไรครับสองอะไรได้แปดครับ อ่าสองสี่ครับสองสี่เป็น แปดครับลบกันเหลือ เหลือเท่าไหร่ครับ อ่า เหลือสองครับผมอ่า ตัวหนึ่งลงไปปึ๊บ เหลือเป็น ศูนย์นะครับคำตอบข้อนี้ก็คือ อ่าคำตอบข้อนี้ก็คือ อ่าดูนะ เขียนใส่เข้าไป นะครับเดี๋ยวลบลบตัวนี้ออกก่อน ลบออกรำคาญ อ่า สองอะไรครับก็เป็น เศษเท่าไหร่ครับเศษหนึ่งที่เราหาได้ก็คือ หกสิบเจ็ดจุดเท่าไหร่ หกสิบเจ็ดจุด จุดเท่าไหร่ หนึ่งสองนะครับหนึ่งสองอ่า ต่อไปเราก็ทำนะครับหารสั้นลงไปอีก นะครับ อืม สองอะไรได้หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสองอ่ะ สองอะไร สามสิบสาม จุดเท่าไหร่ จุดห้าหกอ่าห้าหกอ่าเศษเท่าไหร่ เศษศูนย์อ่า ต่อไป เราอ่านสั้นลงไปอีก ใส่เลขสองลงไป สองอะไรได้สามสิบสามจุดห้าหกก็คือ เท่าไหร่ครับ สิบหกจุดเท่าไหร่ เจ็ดสิบแปดอ่าเศษเท่าไหร่เศษเท่าไหร่ อ่าเศษศูนย์อ่า ต่อไป อ่าต่อไปนะดูนะ ต่อไป สองคูณอะไรได้สิบหกจุดเจ็ดแปดฮะ อ่าแปดจุดสามเก้าอ่า เก่งมาก อ่านสั้นต่อไป อันนี้เศษเท่าไหร่เศษศูนย์อ่าลืมลืมเขียน ลืมเขียนอ่าลืมเขียน เออลืมเขียน ลืมเขียน โอเค นะครับ สองลงไปอ่าลืม นะครับสอง โอเคอ่า สองลงไปแล้วใช่ไหม อ่าก็คืออ่าต่อไป สองอะไรได้แปดจุดนี้นะก็คือสอง สี่จุดเท่าไหร่ สี่จุดหนึ่งเก้าเออนี่สี่จุดหนึ่งเก้า เศษเท่าไหร่ ศูนย์เศษเท่าไหร่เศษหนึ่งอ่าหารลงไปอีก อ่าเปิดเป็นประการนี้ดีกว่า จะได้เร็วขึ้น คือได้เท่าไหร่สองอะไรสองอะไรได้สี่ จุดหนึ่งเก้าก็คือสอง สองอะไร สองอะไร อืม สองอะไร อืมใช่ ได้สองจุดเท่าไหร่ สองจุดศูนย์เก้าอ่า เศษเท่าไหร่ เศษหนึ่งอืม ต่อไป สองอะไร ได้หนึ่งร้อย สองสอง เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์สี่ อืม เศษเท่าไหร่เศษศูนย์ คำตอบก็คือ เท่าไหร่ อ่ะดู คำตอบข้อนี้ก็คือ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฐานอะไร โอเคครับฐานสองครับอ่าเสร็จเรียบร้อยครับวิธีการหานะครับ ต่อไปไปข้อที่ห้า อี พี ที่ห้ากันต่อเลยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลากันแล้วนะครับพวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ